Mooi Porsche. Hele mooi. Kijk. 20 miljoen. Kan dat?
Wat?
Da. Ja. 20 miljoen baht.
Geen idee wat zo'n ding kost.
Porsche. Alleen mensen veel geld. Deze van Karachi. โอ้ย ik ben moe man. เลิกงานแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เลิกงานแล้วค่ะ กลับบ้าน กลับบ้าน ฝนตก ฝนตก Kijk. วันนี้อากาศไม่ค่อยดีเลยค่ะ ฟ้าปิด อากาศบ่ดี พอดีเหลือกมาเห็นรถปอร์เช่ค่ะ อย่างสวย คือสิบ่มีวาสนาดอกติ พุ้นน่ะ ไปแล้ว ไปแล้วค่ะ Porsche of vrachtwagen wil jij hebben, Ronnie?
Doe mij die Porsche maar.
Porsche heel klein.
Moet ik met een vrachtwagen doen.
<laughs> For safety.
Nee, joh.
Groot auto safety V. โอ้ย ก็คืออยากนอนแท้ ทั้งอยากกัน มื้อนี้มื้อสุดท้ายบ่ วันสงกรานต์ ทั้งอยากไปออนแอร์ออนไลน์ แต่ว่าข้อยคือเมื่อยแท้ ข้อยอยากนอน หลังเลิกงานฝนตกมันก็เลยอาการง่วงง่วงนอน ทานอะไรดีคะวันนี้ Wat wij koken vandaag, schatje?
Geen idee.
Patat zaak?
Nee joh.
Patat airfry, lekker, lekker. ไม่รู้จะทำอะไรกินวันนี้
Nou, misschien vanavond een hamburger, een broodje hamburger.
Hamburger.
Met ui.
Heb nog twee stukje.
Nee, meer. Acht.
Acht? Oh, hamburger vanavond. ข้อยก็สิกินอย่างอื่นดอก กินหยังก็ได้ดอกข้อย ข้อยง่ายๆ เฮ้ย ดูสิฝนตก เริ่มแฮงแล้วค่ะ เริ่มแรงแล้วค่ะ แฮง แฮงแล้ว อันนี้คือฟาร์ม น่าจะเป็นฟาร์มหมู ฟาร์มหมู สองคอกสามคอก เจ้าเลี้ยงหมู ฟาร์มปิด ปิดบ่ให้อากาศเข้า ปิดเบิดเลย ติดแอร์พร้อมติ ข้างในสงสัยติดแอร์ ติดแอร์ให้หมูพร้อม หมูมันขี้ร้อน โอ้ย อากาศไม่เป็นใจเลยค่ะ อากาศแบบนี้อากาศง่วงนอน ข้อยว่าสิไปเฉลิมฉลองสงกรานต์มื้อสุดท้ายอยู่ หรือว่าจะยาว ไปถึงบ้านกาแฟสักแก้ว อุ้ย น่าสงสารงัว เบิ่งงัว งัวตากฝน ได้ Zielig. Waarom geen dak?
Oh.
Hoe is stond buiten? Allemaal nat.
Te warm.
Nat.
15 graden.
Ja, nat. Koud.
Warm.
มันบ่มีหลังคา มันยืนโฮมกันตากฝน เพราะว่าบ้านอันนี้นะ คุณจะสร้างอะไร ต้องขออนุญาต สร้างคอกงัวบ่ สร้างนั่นสร้างนี่ต้องขออนุญาต ขอแล้วก็ต้องทำแผนทำแปลน เห็นบ่บ้านนะ สร้างมาหลายปีแล้วก็บ่ทันแล้วเลย ต้องขอแล้วก็ต้องแบบ บางคนก็ไม่อยากกู้ธนาคาร ก็เก็บเงินตัวเอง ค่อยๆ สร้าง ค่อยๆ สร้างไปอะนะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ โอ้ พิซซ่า Lekker lekker พิซซ่า
Alweer?
Ja.
Smerige dingen.
Honger. Ik heb honger. Wat ik zie, alles lekker, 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 lekker. เพิ่งเอารถไปล้างมามื้อวานเนี่ย ล้างรถมามื้อวาน วันนี้ฝนตกใส่ ฝนตกห้ำหัว บ่ได้กินฮอดหมกฮวก ห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้า ว่าห่อหมกฮวกข้อยก็บ่ค่อยได้กินดอก ข้อยว่ามันแหง ข้อยเลยบ่ได้กิน ฮวกเนาะ ถ้าอยากกินค่อยอยากกินผัดกบ ผัดขากบขาใหญ่ๆ น่องใหญ่ๆ ฟูๆ เนาะ ผัดเผ็ด คือสิแซ่บ ผัดเผ็ดกบ หมกฮวกนี่บ่อยากเท่าไหร่ ย้านมันแหงขี้ดิน สีเหลืองค่ะ สีเหลือง ทำตามกฎ
สีแดง
สีแดงแรงฤทธิ์ สีเหลือง สีแดง ดาออโต้ 15 graden ค่ะ vandaag. Today, today 15 องศา Scania, mooi Scania. Zie je maar op. Scania nou China kopen of zo?
Nee.
Niet? Scania.
Dat is nog steeds van Volkswagen.
Gewoon Volkswagen.
Volkswagen, ja.
Welke dan koop? Volvo?
Ja, maar Volvo personenauto.
Oh, persoon, die kleine.
Dus vrachtwagens, Volvo en Renault.
Renault, Renault en อะไรนะ Volvo เหรอ เราซื้อขายกัน Renault ซื้อ Volvo ให้เป็นทีมเดียวกัน เขาบอกว่า Personauto Personauto โอ้ย ง่วงนอนจังเลยค่ะ ก็อยากนอน อู้ เว้าไปเว้ามา 8 นาทีแล้วตอนนี้ คือไวแท้ เนี่ย เห็นป้ายไหมคะ เห็นบ่เนี่ย พระราชาจะเสด็จมาที่นี่ น่าจะเป็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นี่แหละ เนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวค่อยก็จะมาถ่ายวิดีโอให้สู่เจ้าเห็น ไม่รู้ว่าจะเห็นเพิ่นหรือเปล่า เพราะว่าคนก็สิหลั่งไหลเข้ามา มาชมพระบารมีของพระราชา อเล็กซานเดอร์ and Princess เอานี่ Koningin ก็ Koningin Máxima Máxima อเล็กซานเดอร์ ข้อยก็อยากเห็นคือกันล่ะ แต่ไม่มีชุดสีส้มใส่ มีแต่หมวก ได้แต่หมวกมา ได้หมวก ได้ต่างหู ต่างหูสีส้ม แต่ไม่มีเสื้อ มันไม่สวยก็เลยไม่ซื้อ เสื้อมันมีแต่เสื้อยืด มันบ่งาม ข้อยต้องใส่กระโปรง กระโปรงแล้วก็ใส่หมวกลงไป มันจะได้เข้าชุด โอรันเยอ ไปรับเสด็จ รับเสด็จ เฮ้ย ง่วงนอนจังเลยค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ รถติดมากเลย สุเจ้าเห็นบ่นี่ Oranje en ธงชาติ ธงชาติก็คล้ายๆ ธงชาติบ้านเฮาล่ะ แต่ว่าก็มีสามสี เห็นบ่ อู้ hard rijden สามสี มีสีน้ำเงิน สีขาว สีแดง คล้ายๆ บ้านเรา แต่บ้านเราก็มีสามสี แต่ว่าของบ้านเฮามันมีห้าตอน ห้าสีบรรเลง คล้ายๆ กัน ถนนน้ำค่ะ ถนนน้ำ นี่เขาใช้อยู่เด้ เขาใช้งาน เห็นบ่ เขามีสะพานยกขึ้นยกลงได้ เพราะว่ามันจะมีเรือแล่นไปแล่นมา ส่งสินค้า โอเค บายบายนะคะ See you tomorrow. Dankjewel voor het kijken. Doei doei, บายบาย สวัสดีค่ะ สำบายดี เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับการเดินทางของเรา Doei.